สถานการณ์คนตกน้ำขัดแย้งกับภาพที่จับได้ที่โป๊ะพิบูลนะครับ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่เคยโกหกใครนะครับ ข้อมูล GPS ความเร็วของเรือและเวลาที่ถูกบันทึกไว้ล้วนเป็นหลักฐานที่ตรวจสอบได้ และไม่มีอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ข้อมูลเหล่านี้ทำให้เราเห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง โดยไม่ต้องมีการปรุงแต่งนะครับ สิ่งที่วิเคราะห์มาจากข้อมูลเชิงประจักษ์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นนะครับ ดังนั้นตัวเลขและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่เคยโกหกใครนะครับ ฝากด้วยนะครับ รอการแถลงข่าวจาก DSI นะครับ และหลักฐานตรงนี้นะครับ เป็นคำให้การของกู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์ใกล้ชิดนะครับ ในวันแรกนะครับ ความยุติธรรมไม่มีวันหมดเวลา จนจะหาความจริงเจอครับ ฝากแชร์ด้วยครับ และเราทะลุซอยแล้วครับ รอการแถลงข่าวใหญ่จาก DSI เลยนะครับ ฝากด้วยครับ
อาสาสมัครกู้ภัยทางน้ำมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับคุณสุพจน์พวงมาลัยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ขออนุญาตเริ่มจากพี่สุพจน์ก่อน
ครับผม
วันแรกที่ไปถึงจุดได้รับแจ้งเมื่อไหร่และไปถึงหน้างานตอนกี่โมงครับ
คืนเกิดเหตุนะครับได้รับแจ้ง จากทางวิทยุสื่อสารของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับว่า
ครับ
มีลักษณะเป็นผู้ตกจากเรือสูญหายไปภายในน้ำเวลาที่รับแจ้งเนี่ยน่าจะประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งกว่าๆนะครับ4 ทุ่มครึ่งกว่าๆทางทีมก็จัดกำลัง แจ้งไปทางมูลนิธิว่า จัดกำลังว่ามีกี่นายกี่นายที่พร้อมจะเข้าไปดำเนินการในพื้นที่ก็เดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ
ครับ
เวลาที่ใช้ในการเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุไม่เกิน10 นาทีครับ ทีมแรกๆนะครับที่เข้าไปคือไม่ได้ไปถึงพร้อมกันหมดเพราะต่างคนต่างมาจากแต่ละที่ทีมที่อยู่ใกล้สุดเนี่ยเข้าไปถึงเนี่ยอย่างผมเนี่ยอยู่นนทบุรีอยู่แล้วผมไปถึงเนี่ยไม่เกิน10 นาทีผมถึงที่เกิดเหตุแล้ว
ครับ ครับตอนนั้นทราบไหมครับว่าผู้ที่ตกน้ำเป็นใคร
เมื่อไปถึงเนี่ยไม่ทราบว่าผู้ที่ตกน้ำเป็นใครก็จะมีอาสาสมัครในพื้นที่ที่เขาอยู่ใกล้เคียงอยู่แล้วเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ที่โป๊ะอยู่แล้วโป๊ะท่าน้ำของวัดปากน้ำนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็อาสาก็ไปถามหาข้อมูลซึ่งการทำงานค้นหาทางน้ำเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนต้องได้ข้อมูลที่ละเอียดก่อน ทั้งในเรื่อง โรคระบาดโควิดอะไรพวกนี้มันต้องหาข้อมูลทั้งหมดให้ชัดเจนถึงจะทำการค้นหาได้
ครับ
แต่เมื่อไปถึงเนี่ยมัน ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยอาสาสมัครที่ถึงที่เกิดเหตุก็บอกว่ามาถึงแล้วก่อนหน้าสักพักแล้วเรียกเรือเขาก็ไม่ยอมเข้ามาคุยด้วย
ครับ
ครับ
นั่นหมายถึงอะไรคนที่เรียกก็คือเรือเนี่ยแหละแต่ว่าเราต้องการจะรู้ว่าตกตรงไหน
ใช่ครับ
แถวไหน
ใช่ครับบริเวณไหนจุดที่แน่นอนประมาณไหนที่จะลงไปหาได้แต่คือเรือที่เขา
ยังไง ครับ
เรือที่เป็นเรือที่ประสบเหตุที่คนตกลงไปจากเรือลำนี้
ครับ ครับ
เขาลอยอยู่กลางน้ำอย่างเดียวเขาไม่ยอมเข้ามาคุยด้วย
นั่นหมายถึงว่าคนที่อยู่บนเรือทั้งหมดในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บนเรืออยู่กลางน้ำไม่เข้ามาคุยกับเราเลย
ใช่ครับอยู่บนเรือวิ่งไปวิ่งมาแต่ไม่ยอมเข้ามาคุยที่บริเวณที่เรารออยู่เพื่อให้สัญญาณ
เวลาเขาแจ้งก็คือแจ้งจากโทรศัพท์มือถือแจ้งไปที่ส่วนกลาง
ผมมันน่าเขาเองน่าจะเมื่อเกิดเหตุแล้วเขาน่าจะโทรศัพท์แจ้งแต่แจ้งไปหน่วยไหนบ้างเราไม่รู้แต่ว่าส่วนของผมอะก็คือ
ครับ
น่าจะรับแจ้งมาจากตำรวจ
ครับ
ครับผม
ครับทีนี้เราจะทำยังไงต่อในเมื่อเราไม่รู้จุดแล้วก็ไม่มีคนมาให้ข้อมูลเลย
ก็คือไม่มีอันดับแรกก็คือไม่มีข้อมูลเลยไม่มีข้อมูลเลยเนี่ยเราทำงานไม่ได้อยู่แล้ว
ตั้งแต่4 ทุ่มเนี่ยเราได้ข้อมูลเราต้องแสวงหาข้อมูลก่อนที่เราจะลงไป
ใช่ครับต้องหาข้อมูลก่อนที่จะลงว่าจุดจมอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปดูสภาพ พื้นที่สภาพแม่น้ำว่า
ครับ
เวลาที่จมเนี่ยเขาหายไปประมาณกี่โมงเวลานั้นน้ำไหลขึ้นหรือไหลลงน้ำแรงแค่ไหนจมลงไปแล้วเรือแนวเรือใหญ่เรือใหญ่วิ่งไปเยอะหรือไม่เยอะยังไงมันมีผลต่อ ศพหรือของที่มันตกลงไปในน้ำมันจะถูกพัดตามไป
ครับซึ่งอันนี้เป็นหลักวิชาของชมรมกู้ชีพทางน้ำอยู่แล้วที่ต้องคำนวณแบบนี้เพราะว่า จมตรงไหนหล่นตรงไหนบางทีก็ไม่ใช่ว่าจะต้องหาตรงนั้นมันต้องคำนวณบวกลบคูณหารตรงนี้ด้วย
อันนี้คือเป็นหลักการกู้ภัยของทีมกู้ภัยทางน้ำของมูลนิธิร่วมกตัญญูเลยครับ
ครับ
ทุกครั้งที่เราจะไปค้นหารับแจ้งอะไรหล่นหายที่ไหนจมน้ำคนจมน้ำยังไงจะต้องมีข้อมูลพวกนี้ก่อน
ครับแล้วเราได้ข้อมูลเมื่อไหร่
4 ทุ่มกว่าๆเนี่ยก็ไปพยายามจะหาข้อมูลอยู่ก็คือไม่ได้อะไรเลย
คนบนเรือไม่มาให้ข้อมูล
ไม่มาให้ข้อมูลเลยก็รออยู่น่าจะประมาณ5 ทุ่ม5 ทุ่มกว่าซึ่งมันก็ไปเกือบชั่วโมงแหละเขาวนมารอบหนึ่ง ถ้าเกิดใครดูในคลิปก็จะเห็นที่มีถามว่า คนจมน้ำจมตรงไหน วิ่งเรือมาตรงกลางตรงริมฝั่งซ้ายตรงฝั่งขวาหรือยังไงซึ่งพอถามเขาคลิปนั้นผมเป็นคนถามเองแล้วเขาจะคนบนเรือจะชี้3คนชี้ไปคนละทาง
ครับ
แล้วสภาพเขาก็คือจากคุยไม่รู้เรื่องแล้วก็ คิดว่าเขาน่าจะมีอาการ เมา ถึงพูดไม่รู้เรื่องก็คืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งแล้วว่า จุดที่จมไม่ชัดเจนแล้วคนบนเรือให้ข้อมูลไม่ชัดเจนเนี่ยเรา ทำงานไม่ได้ถ้าเราได้ข้อมูลแค่นี้
ครับแล้วณตอนนั้นคืนนั้นเราเริ่มทำงานยังไงหรือว่ามันแต่พอได้ข้อมูลขนาดนี้เราทำยังไงได้บ้าง
ได้ข้อมูลขนาดนี้จริงๆก็ถอดกันหมดเพราะว่า1กระแสน้ำแรงน้ำขึ้นกระแสน้ำแรงเรือใหญ่ไหลวิ่งตลอดเวลา
ครับ
ก็วางแผนกันว่าถ้าไม่ได้ข้อมูลอะไรที่ชัดเจนอาจจะต้องยกเลิกภารกิจแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องรอร้อยเวรของท้องที่ตำรวจท้องที่เนี่ยมาถึงที่เกิดเหตุ แล้วร้อยเวรมีความเห็นยังไงจะขอสนับสนุนให้ลงพวกผมทีมก็พร้อมที่จะลงก็รอตำรวจอยู่รอตำรวจก่อนเพื่อที่ว่า ถ้าตำรวจมาเนี่ย อาจจะคุยกับเขาได้เข้าใจมากกว่าเรา
เพราะ
ครับ
เราไปจะไปเค้นข้อมูลจะไปขอข้อมูลจากเขาเราทำไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ
ด้วยหน้าที่ของเรา
ด้วยหน้าที่ของเราแล้วก็ด้วยอาการที่เขาคุยกับเราเขาไม่อยากคุยกับเราเพราะเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่อยู่แล้วเขาไม่คุยกับตำรวจนอกจากตำรวจอาจจะคุยกับเขาได้
ครับ ขอย้อนก่อนหน่อยแล้วคืนนั้นจริงๆตกลงได้ลงไหม
ได้ลงครับผม
ได้ลงกี่โมง
ได้ลง5 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าครับได้ลงทำการค้นหาได้แรกเนี่ย5 ทุ่มกว่า สาเหตุที่ได้ลงช้าเนี่ย1คือ ถ้า คนตกน้ำจมน้ำใกล้ชายฝั่งใกล้แนวโป๊ะเราไม่จำเป็นต้องใช้เรือ
อืม
เราสามารถว่ายน้ำลงไปแล้วก็ดำน้ำเจอตำแหน่งปุ๊บเราสามารถ ทิ้งตัวลงไปดำน้ำลงไปค้นหาใต้น้ำได้เลย
ครับ
อันตรายน้อยเพราะว่ามันไม่ใช่แนวเรือวิ่ง
ครับ ครับ
แต่จุดที่เขาชี้มาเนี่ยมันเป็นกลางแม่น้ำ กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเรือวิ่งอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งคุณสุพจน์บอกกับผมก่อนเข้ารายการบอกว่าปกติแล้วถ้าเป็นเรือที่เป็นมืออาชีพจริงๆถ้าเป็นเรือเล็กจะไม่วิ่งกลางเรือกลางตรงกลางจะเป็นเรือใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเขาจะมีแนวล่องเรือของเขาใช่ครับ
เขารู้ร่องน้ำของเขาอยู่
ซึ่งการค้นหากลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยถ้าเราไม่มีเรือออกไปเราทำงานไม่ได้ละ
อืม
หนึ่งเลย ก็ยังทีแรกก็ยังคิดว่าถ้าเกิดต้องทำงานก็จะใช้เรือของเขาเอง
อืม
เอารับอาสากู้ภัยเนี่ยแล้วไปทิ้ง นักดำน้ำลงไปตรงกลางแล้วก็ประสาน
ครับ
กรมเจ้าท่าเพื่อที่จะมาบล็อกเรือในแนวเรือที่จะ
ครับ อืม
อะไรที่จะเกิดอันตรายกับทีมผู้ปฏิบัติงาน
ครับ
ก็เขาก็หนีเขาก็หายไปเลย
ครับ
เรือของเขาหายไปเลยก็คือไม่มีเรือก็ประสานต่อ
หมายถึงว่าตอน5 ทุ่มที่ตัดสินใจแล้วเรือที่เกิดเหตุไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ตำรวจประสานเราให้เราลงเราก็ลง
ใช่ครับประสานตอนนั้นเริ่มรู้แล้วว่าเป็นดารา
อืม
เริ่มรู้แล้วเป็นดาราพอเริ่มรู้เป็นดาราก็มีตำรวจก็เริ่มเข้ามาเยอะมีอะไรเข้ามาเยอะ ก็เลยประสานกับเรือท้องที่ อาจจะไม่มีใครกล่าวถึงเลยแต่ว่าเรือลำนี้เป็นเรือที่เข้ามาช่วยเราตั้งแต่แรกเลย
ครับ
เป็นเรือของเทศบาลนครนนทบุรี
ครับ
ครับ เรือเทศบาลนครนนทบุรีเนี่ยมาช่วยตั้งแต่ 4-5 ทุ่มเลยตั้งแต่ลงน้ำครั้งแรกเลยจนถึงตี 3 ตี 4เขาถึงกลับไป
ครับ
จนมีเรือมาเปลี่ยน
ครับ
ได้เรือของเทศบาลนครนนท์เนี่ยลำเดียว
อืม
ครับ
ก็ทำงานวันนั้นนั่นแหละก็มีเรือเทศบาลเนี่ยแหละ
ก็ทำงานตอนนั้นเลยลงตอนนั้นเลยครับ
ครับครับทีนี้ขอหยุดตรงนี้เอาไว้ก่อนถาม